อีกหนึ่งเรื่องมันเป็นความเคลียร์ของพฤติกรรมของคนจริงๆคุณผู้ชมเรื่องของความกตัญญูจริงๆนะ
อืม อู้
กตัญญูในที่นี้เนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะกับคุณพ่อคุณแม่เรานะหรือว่าผู้มีพระคุณเท่านั้น
ครับ
ผู้มีพระคุณในที่นี้เนี่ยเราหมายถึงได้ทุกอย่างคุณครูสถานที่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดว่าเรายิ่งได้รับอะไรมามากเท่าไหร่ เราตอบแทนไปเราก็จะยิ่งได้รับกลับคืนมากขึ้นเท่านั้น เหมือนกับแอ๊ค โชคชัย แชมป์จากเวที The Golden Song เวทีเพลงเพราะไปเยี่ยมโรงเรียนเก่า
ครับ อ่าฮะ
ที่เคยเรียนที่ปราจีนบุรี แล้วเขาไปไม่ได้ไปอย่างเดียว ส่งมอบสิ่งดีๆ ให้กับน้องๆด้วย ไปชมสิ่งดีๆ พร้อมกันพร้อมกับข่าวอื่นๆ ใน Entertain Mouse ค่ะ
Entertain Mouse
ขอเมาส์หน่อยนะ
แอ๊ค โชคชัยขอกลับไปเยือนโรงเรียนประจันตราษฎร์บำรุงจังหวัดปราจีนบุรี ในฐานะศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จเป็นแชมป์ The Golden Song ก็เลยขอใช้โอกาสนี้มอบทุนการศึกษา และเครื่องดนตรีวงโยธวาทิต รวมมูลค่า 800,000 บาท เป็นการส่งต่อโอกาสให้กับเด็กรุ่นใหม่ เอ้า รออะไร ปรบมือกัน